สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยกับครูบิวนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องสระอินะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนไปฟังเพลงสระอิกันก่อนค่ะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโผผินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
จบไปแล้วค่ะกับเพลงสระอินะคะ สระอิออกเสียงว่าอิสระอิเป็นสระเสียงสั้น และมักจะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะนะคะ มาดูวิธีการเขียนสระอิที่ถูกต้องกันค่ะ วิธีการเขียนสระอิที่ถูกต้องนั้น ให้นักเรียนลากจากด้านขวาไปด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ เรียกว่าสระอิค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประสมคำและอ่านออกเสียงสระอิค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะกออิกิ จออิจิ ดออิดิ ตออิติ บออิบิ ปออิปิ ออิอิ พยัญชนะต้นเหล่านี้เป็นพยัญชนะต้นที่มาจากอักษรกลางทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ขอ อิ ขิ ผอ อิ พิ สอ อิ สิ หอ อิ หิ ถอ อิ ทิ ฉอ อิ ชิ พยัญชนะต้นเหล่านี้เป็นพยัญชนะต้นที่มาจากอักษรสูงทั้งหมดค่ะ ต่อไปเลยค่ะ งอ อิ งิ ยอ อิ ยิ นอ อิ นิ ลอ อิ ลิ วอ อิ วิ มอ อิ มิ พยัญชนะต้นเหล่านี้ เป็นพยัญชนะต้นที่มาจากอักษรต่ำทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนมาฝึกอ่านเรื่องหนูมากับหนูมีค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังแล้วให้นักเรียนไปฝึกอ่านเองด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมี หนีมาหา สระอา มาดูซิ ต่อไปค่ะ เป็นบทอ่านสระอิเหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่ในหนังสือของนักเรียนเหมือนกัน ให้นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังค่ะ หอ อิ หิ หิ มะ ชา ลี มา ดู หิ มะ ซอ อิ ซิ ดู ซิ ดูซิ หิ มะ มีสองตา ชอ อิ ชิ ราชินี ราชินี มา ดู หิ มะ ต่อไปเลยนะคะ ลอ อิ ลิ นาลิกา ราชา ดู นาริกา มอ อิ มิ มิมี 10 นาฬิกา มิมีหิมะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เดี๋ยวครูจะมีการทดสอบการอ่านเป็นรายบุคคลนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ